สวัสดีเพื่อนๆ พ่อแม่พี่น้องและแฟนคลับทุกๆคน เป็นอีกหนึ่งวันที่ยุ่งๆเกี่ยวกับการเตรียมความพร้อม ที่จะให้น้องเดินทางนะคะ ไปให้เพื่อนๆได้ชิมกันค่ะ ไม่ทราบว่าใครที่เคยกินเหมือนแม่อ้อมหรือเปล่านะคะสำหรับแม่อ้อมนะ เอา1ผลแบบนี้แหละค่ะ เอาไปแช่ช่องฟรีซนะคะ ช่องแข็งนะ ประมาณ 10-15 นาที แล้วก็ค่อยเอาออกมาผ่าครึ่งใช้ช้อนควัดทานพี่น้องค่ะ อร่อยมากๆ ความเย็นของเขา ความเย็นลี่ของเขาเหมือนเรากินไอศครีมเลยค่ะ ถ้าใครที่ยังไม่เคยลอง ลองเอาวิธีแม่อ้อมนี้ไป ลองดูนะคะ เผื่อเพื่อนๆอาจจะชอบนะคะ แต่สำหรับแม่อ้อมชอบมากๆเลยค่ะ นี่เป็นครั้งแรกที่ปีแรกที่เรามาส่งแบ่งปันให้กับเพื่อนๆได้ชิมกันเยอะๆแบบนี้นะคะ พี่น้องคะ เป็นประสบการณ์ของเราเดี๋ยวถ้าลูกค้า feedback กลับมายังไง เดี๋ยวแม่อ้อมก็จะมารายงานและแจ้งให้เพื่อนๆได้รับทราบนะคะสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ชิม ยังไม่เคยกิน ต้องหาค่ะ ไม่จำเป็นจะต้อง หาที่แม่อ้อมนะคะ หาที่อื่นก็ได้ หาที่สวนอื่นก็ได้ ลองมาชิมดูก่อนว่าท่านชอบไหม ถ้าสมมุติว่าชอบนะคะ เราค่อยหาต้นพันธุ์สักต้นสองต้นนะคะ เอามาปลูกไว้หลังบ้านเพื่อเก็บกินในยามที่เราต้องการค่ะ สวัสดีค่ะ